0644265897 เบอร์นี้มีดียังไง เบอร์นี้นะคือเบอร์พญามังกรโคตรเศรษฐี เบอร์พญามังกรโคตรเศรษฐีนี้เป็นเบอร์ที่เปิดมาเนี่ยนะ เป็นเลขนะอยู่ในกลุ่มของเลขการทำมาค้าขาย เลขของการทำธุรกิจการเจรจาโดยตรง มีเลขสาริกาลิ้นทองคำอยู่ด้วย และที่สำคัญคือเลขสาริกาลิ้นทองคำนี้เนี่ยมันนำพามาซึ่งเงินเป็นลักษณะของเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่ในที่นี้เนี่ยมันจะได้มาจากทั้งการเจรจาการทำธุรกิจไปแล้วนะ และเนื่องจากว่าตอนที่อยู่ตรงกลางเบอร์เนี่ยมีเลขคู่ทรัพย์นะมีเลขคู่ปัญญา ดังนั้นเนี่ย จะได้เงินจากไอเดีย ในการที่จะคิด แผนธุรกิจ นะคิดเรื่องของการเจรจา คิดเรื่องของช่องทางการทำมาหากินการได้เงินทองมากันแล้วแต่นะมันจะเป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็มีไอเดีย มีเงินกินไม่รู้จักหมดจากสิ้นเหมือนเป็นห่านทองคำเบอร์นี้นะอยากจะเรียกว่าเบอร์ห่านทองคำด้วยซ้ำมีเลขคู่อัจฉริยะนั่นหมายถึงว่าจะไปเสริมเรื่องของธุรกิจไอเดียความคิดในการทำงานหาเงินหาทองตลอดเวลาสุดท้ายเลยเนี่ยตอนจบเนี่ยเป็นเลขมังกรซึ่งนั่นหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาจะได้มาแบบผู้มีบารมี ได้มาแบบยั่งยืนได้มาแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เหนือคนอื่นมีชัยเหนือคู่แข่งเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ติดอันดับต้นๆในวงการที่ตนเองอยู่เบอร์มังกรโคตรเศรษฐีเบอร์นี้จึงเหมาะสำหรับคนที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคนที่ต้องทำธุรกิจใหญ่หมุนเงินระดับสูงทำธุรกิจหรือแม้แต่การเจรจาหรือแม้แต่การเสี่ยงโชคหรือแม้แต่การทำอะไรก็แต่มีทั้งบารมีมีเงินทองครบครันในหนึ่งเดียวเบอร์มังกรโคตรเศรษฐี